ทำคลิปลงแล้วมีคนมาด่าทำยังไง คำถามนี้มีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมาก ผมรวบรวมมาตอบในคลิปนี้นะครับ มีสามข้อด้วยกัน ข้อที่สามสำคัญที่สุด เรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่ง ส่วนมากเกิดจากที่เขาอิจฉาคุณ ลองเข้าไปส่องช่องของเขาดูสิ คุณเองต้องสวยหรือหล่อกว่าเขา หรือไม่ก็ดังกว่าเขาแน่นอน ลองไปส่องดูแล้วคุณจะสบายใจนะครับ ข้อสอง ดูที่ตัวเองก่อน ถ้าอย่างที่เขาว่าจริงๆ ก็กลับไปพัฒนาตัวเองนะครับ ข้อสามครับ ยินดีต้อนรับคอมเมนต์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าด่าหรือชม จำไว้ว่ายิ่งเยอะยิ่งดีต่อคลิปของคุณ คลิปของคุณจะได้กลายเป็นคลิปไวรัลเพราะคอมเมนต์เยอะไง สุดท้าย ผมจะฝากทุกคนที่อยากดัง และอยากหาเงินในแพลตฟอร์ม TikTok ว่า มีคนชมคุณ ก็ต้องมีคนด่าคุณแน่นอน คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับ จงเรียนรู้วิธีว่ายน้ำในน้ำลายของมนุษย์ให้เป็น แล้วคุณถึงจะก้าวหน้าได้ คุณเห็นด้วยไหมครับ?